พบกับช่องน้อง Mon Gavintra ค่ะ ไปดูการ์ตูน
ดูหนังมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นว่าในความรักที่บริสุทธิ์มันคืออะไร เพราะสุดท้ายสิ่งที่เป็นความหมายของพ่อ
ฮะ
ซึ่งมีความฝัน
อืม
มีความฝันเป็นความฝันที่หมายถึงเป็นชีวิตเป็นแกนของชีวิตที่จะต้องสืบทอด
ไฟ
ไฟไว้ให้ได้
อ่า
คำว่าร้างไฟเนี่ยก็คือมันต้องรักษาธาตุไฟไว้ให้ได้ แล้วก็มีความสุขเป็นที่สุดที่รู้ว่าลูก จะเป็นผู้สืบทอด ไฟไว้ไม่ให้ดับสูญไม่ให้ดับสลายไป แต่วันหนึ่งเมื่อพ่อมารู้ว่า